กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา กีฬาสร้างสุขภาพ 1. รู้จักกีฬา กีฬาเป็นกิจกรรมการแข่งขันที่มีระเบียบ กฎ กติกาที่แน่นอน กีฬามีหลายประเภท ทั้งที่มีผู้เล่นคนเดียว เช่น กรีฑา ว่ายน้ำ มวย เป็นต้น และกีฬาที่ต้องเล่นเป็นคู่หรือเป็นทีม เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล เป็นต้น
อันดับที่1เรือใบมงบรรลัยไปไม่ค่อยถนัดไอสัตว์ถวายผ่านให้เท้าเส้นเล่นมุกเดิมเจิมด้วยซ้ายตะข่ายแทบขาดปราศจากเครื่องยนต์ใดๆใช้ตีนล้วนๆครับดูภาพช้าครับมงไม่ดีมีเฮียขึ้นบ้านจัดการรอบเดียวไม่เลี้ยวยูเทิร์นขอเชิญปรบมือเพราะนี่คืออันดับที่1
งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกกีฬาที่ตนเองชอบ 1 ชนิดกีฬา พร้อมกับบอกเหตุผล เพราะอะไร ทำใส่สมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งครู ในกลุ่มส่งงาน สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม